4 ราศีดวงมีโอกาสเดินทางไกล เรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้ครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับที่มีโอกาสนะครับสำหรับการวางแผนเพื่อการเดินทาง การพาตัวเองไปสู่จุดหมายและปลายทางใหม่ๆ เรามาดูคำทำนายทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้ครับลำดับที่1นะครับคือชาวราศีเมษครับลำดับที่2นะครับคือชาวราศีกันครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีธนูครับและลำดับที่4นะครับลำดับท้ายเลยคือชาวราศีมีนครับทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้เองเนี่ยถือว่าดวงเด่นกับเรื่องของการเดินทางนะครับหรือการพาตัวเองไปสู่จุดหมายใหม่ๆ การพาตัวเองไปสู่จุดแห่งการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนนี้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับลำดับที่1นะครับคือชาวราศีเมษนะครับด้วยความที่ชาวราศีเมษเนี่ยมีดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำดวงตาโคจรส่งเสริมนะครับกับเรื่องของพลังงานที่ดีนะครับคือการเปลี่ยนแปลงการหาโอกาสใหม่ๆ ความกระตือรือร้นนะครับหรือการออกไปค้นคว้าหาประสบการณ์นะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางไกลและส่งผลดีครับความกล้าหาญและการผจญภัยของคุณจะนำพามาซึ่งโอกาสดีๆในชีวิตครับลำดับที่2นะครับคือชาวราศีกันครับต้องบอกเลยว่าชาวกันเองเนี่ยมีดาวพุธนะครับเป็นดาวแห่งนักพูด เป็นดาวแห่งนักคิดนะครับเป็นดาวแห่งนักปราชญ์นะครับอยู่ในดวงชะตาของคุณถือว่าเป็นผลดีนะเพราะชาวราศีกันเนี่ยค้าขายเก่งนะครับหรือว่าเดินทางไปทำธุรกิจ เดินทางไปค้าขายนะครับหรือทำอาชีพเซลล์เนี่ยก็จะเหมาะกับดวงชะตามากๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้เองเนี่ยรายได้เข้าอย่างดีนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยก็หมายถึงความละเอียดรอบคอบในการวางแผนชีวิตนะครับการเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพ คือการเดินทางเพื่อค้นหาและได้มาซึ่งโอกาสด้านการเงินก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีกันครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีธนูครับชาวราศีธนูเองเนี่ยเด่นมากๆ คือมีดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวประจำดวงชะตานะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งของทัศนคตินะครับและมุมมองเชิงบวกนะครับแปลว่าชาวธนูเองเนี่ยมีมุมมองและความคิดในเชิงบวกเลยทำให้วิสัยทัศน์กับเรื่องของความคิด เช่น ความคิดกับเรื่องของความรักนะครับหรือว่าความคิดกับเรื่องของมุมมองกับความก้าวหน้าเองเนี่ยเป็นชาวธาตุที่มักจะรักอิสระกับเรื่องของความรัก และรักอิสระในการใช้ชีวิตนะครับแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะเดินทางเพื่อความรักหรือไปพบเจอความรัก หรือพบเจอความสัมพันธ์จากการเดินทางครับลำดับที่4นะครับลำดับท้ายเลยคือ ชาวราศีมีนครับต้องบอกเลยว่าชาวมีนเองเนี่ยเป็นชาวธาตุที่มักจะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับหรือมักจะชอบอยู่กับตัวเองเป็นหลักนะครับการพักผ่อนคือชีวิตจิตใจของชาวธาตุน้ำนะครับแปลว่าในกรณีการชาวธาตุน้ำอยู่ในกลุ่มของชาวราศีมีนเนี่ยก็เด่นมากคือเดินทางเพื่อการพักผ่อน เดินทางเพื่อหาความสงบสุขทางใจนะครับแปลว่าทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้เองเนี่ยดวงเดินทางมาแล้วนะครับแล้วก็เดินทางด้วยทัศนคติ แล้วก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไป แปลว่าทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้ พร้อมที่จะรับพลังงานดีๆ จากการเดินทางและมีโอกาสดีสำหรับการเดินทางเพื่อได้มาซึ่งความสำเร็จและการเงินที่ดีครับ